一想到你我就空恨别梦久，呜呼呼，傻去只会埋烟柳。
มาเลยกกีมาเลยกกีนะฮะหวัดดีชาว YouTube ทุกคนนะฮะที่หายกันไปนานนะฮะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะฮะ วันนี้จะมาพูดเรื่องGTA SAN เฉลยเรื่องนกปริศนาที่หายไปมีคำตอบถูกคนถามถูกและรับรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ก็เป็นใครที่ไหนไม่ได้ก็ผมนี่แหละฮะไอฮีฮีฮี นะฮะ นี่นะ channel ที่ผมไป ตอบคำถามนะฮะก็เป็น channel ของพี่ YTD นะฮะซึ่งเป็นพี่ปอนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยอีกรอบนะฮะ นะเดี๋ยวผมขอเวลาสักนิดนึง
วะ เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออ เหลืองเหลืองใช่ไหมทองทองใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่นั่นแหละ นี่ไงเห็นแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ
Wow.
ต้องใส่ตาดีๆเว้ยมึงพยายามจับภาพให้ได้นะ ใช่ใช่ใช่ นะก็เมื่อคุณอยากได้ของรางวัลอะไรคุณก็ตอบคำถามให้ถูกต้องแล้วก็ ตอบคุณอยากได้อะไรฮะแล้วผมก็จะซื้อแล้วส่งไปทางไปรษณีย์ไปให้นะปรากฏว่าน้องไทม์เขาอยากได้คีย์บอร์ดนะฮะคีย์บอร์ดอะไรเนี่ยแหละอะไรรีแม็ก XXI ราคาเนี่ยแหละคีย์บอร์ดรีเมคอะไรเนี่ยแหละฮะ ใช่ฮะแล้วผมไปดูซิว่าผมจำไม่ได้แล้วอันนี้คือผมก็ซื้อส่งทางไปรษณีย์ ผมก็ซื้อเป็นของฝันแล้วส่งทางไปรษณีย์ไปให้น้องไทม์ก็เลยนะไอคีย์บอร์ดนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับนี่ฮะน้องไทม์ก็ได้ของรางวัลไปเลยว่าเพราะว่าเขาทายถูกทุกจุดไงที่จริงมันมีทั้งหมด5จุดแต่ผมเอา4จุดพอไม่งั้นมันไม่ไหวอะมันไม่ไหวจริงๆพี่ มันแค่วิเดียวมันแค่แป๊บเดียวมันหายากพี่ยอมรับนะเอาแค่4จุดพอ ถือว่าถูกแล้วกันนะคีย์บอร์ดราคา1,000 ผมบอกเลยฮะ น่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ที่ผมจะมาเฉลยก็คือวันนี้แหละฮะวันนี้ก็คือวันที่9มีนานะฮะ2020นะครับเพิ่งจะมาเฉลยนะฮะใช่ครับ9มีนา2020เพิ่งจะมาเฉลยนะฮะทั้งที่คลิปนี้ปล่อยไปเมื่อปีที่แล้วก็คือวันที่10กุมภาพันธ์2019แต่เพิ่งมาเฉลยเมื่อวันที่9มีนา2020นะบอกแล้วมาเฉลยปีหน้านะโอเคไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าไอ้นกปริศนาที่ผมบอกไปนี่ฮะไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้หามันเจอหรือเปล่าแต่ต้องนานนะหาไม่เจอสักทีนะ โอเคก็เอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันนะในการ ช่วยให้ผมเนี่ยหานกปริศนานะที่ผมทำคลิปอย่างนี้เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อแบบให้ทุกคนเล่นเกมตอบคำถามมาไงอยากจะรู้จริงๆนะว่าดูซิว่าใครจะช่วยผมหานกปริศนาได้ไหมที่มันหายไปนี่นะถ้าใครตอบถูกมานะก็รับของรางวัลไปเลยนะมีทั้งหมด4จุดนะที่จริงมันมี5จุดแต่หยุดลดให้1จุดเหลือ4จุดอ่ะนะฮะเพราะมันหายากอยู่นะก็แบบผมอยากจะหากิจกรรมอะไรให้มันสนุกสนานให้ในการเล่นน่ะ ไม่ให้การเล่นน่ะไม่ให้การเล่นเกมมันดูน่าเบื่อไปนะฮะ อะไรประมาณนี้ผมก็เลย อะไรนะฮะผมก็เลยนี่ไงผมก็เลยแบบหาอะไรให้คุณผู้ชมเล่นนะ นี่แหละไอคลิปนกปริศนาหาเนี่ยแหละที่ผมตามหาอยู่นะที่จริงแล้วผมก็หามันไม่เจอ จริงๆนะแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันหานะถ้าใครหาถูกนะ ภายใน4จุดนี่เอาของรางวัลไปเลยฮะแล้วถามว่าถ้าคลิปหน้ามาถ้าผมทำคลิปหานกปริศนาอีกเนี่ยผมจะหามันเจอไหมผมว่าผมน่าจะหามันเจอได้ไม่ยากนะเพราะว่าคลิปนี้มันก็อยู่บนสะพานคลิปนี้มันก็อยู่บนตึกเดียวกับที่มันกระโดดลงมา ผมก็คิดว่ามันน่าจะหา ง่ายขึ้นนะไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าต้องรอดูนะฮะคุณผู้ชม นะ โอเคฮะก็คลิปนี้ ก็ ลาไปแล้วนะหรือคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปหานกปริศนาอีกรอบนึงแล้วกันนะขอบคุณที่ตามชมกันด้วยนะคลิปนี้จะนานหน่อยนานๆจะอัดคลิปนานทีไม่เป็นไรฮะ นะอัดคลิปสั้นไปคนก็ด่าอัดคลิปนานไปคนก็ด่าอีกนะตกลงจะเอาไงกันแน่นะ ประมาณนี้นะปรากฏว่าน้องไทม์เขาก็ตอบถูกก็รับของรางวัลไปนะก็คือก็ยิ่งยอมรับนะว่าน้องเขาเก่งมากจริงๆนะเขาใส่ตาดีว่ะนะฮะใช่ฮะถือว่าฝีมือเขาไม่ธรรมดานะเขาหาถูกด้วยประมาณนี้ ก็ channel เขานี่คือ
นะฮะ เก่งฮะ เยี่ยม ที่ผมหาเจอครับ พอดีผมไปทำให้ภาพมันสโลว์ช้าลงนะฮะ มันก็เลยหาเจอฮะ นี่นะฮะที่ผมคุยกับเขานะฮะ ก็ ประมาณนี้นะฮะ ที่คุยกับเขาก็ นี่นะฮะ คุยกับเขาไปก็ตามนั้นแหละฮะ คุยกันไปนะฮะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ คลิปหน้าจะเป็น สารละลายเหมือนเดิมนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง นะฮะ นี่นะก็พี่เขาก็ได้ส่งคลิปวิดีโอที่ผม ได้ไปหามานะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ด้านล่างเลยนะฮะ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ โอ้ยเย่
When I'm over all the songs to say, and the words won't be enough.